สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน จุดหนึ่งในฝ่ามือที่บอกว่าความรักของท่านจะราบรื่นดีหรือมีอุปสรรคขวากหนาม และในคลิปนี้เราได้คัดเลือกมาให้ท่านดูเป็นตัวอย่างทั้งสิบสองแบบดังต่อไปนี้ แบบที่หนึ่งหากมองเห็นเป็นเส้นใจที่มีความยาวปานกลาง มีส่วนปลายมาหยุดอยู่กึ่งกลางของนิ้วทั้งสี่ นี่เป็นใจที่อ่อนไหวง่าย อยู่ใกล้ใครก็มักจะหลงไหลคนคนนั้น เป็นคนที่ตกหลุมรักเอาง่ายๆ จึงถูกเรียกว่าใจของคนอ่อนไหวกับความรัก แบบที่สองเป็นเส้นใจที่พอใจกับความรักที่มีอยู่ ที่บอกว่าพอใจก็เพราะว่าเขาพอใจกับรักที่มีอยู่นี้ ไม่อยากได้อะไรไปมากกว่าความรักที่เรามีให้กัน แค่เราได้รักกันก็พอใจแล้ว แบบที่สามคือเส้นใจที่เป็นเส้นตรงและสั้นผิดปกติ ก็เพราะเส้นใจควรมีความยาว แต่เส้นใจที่สั้น หากดูผิวเผินอาจคิดว่าเป็นเส้นสมรสด้วยซ้ำไป นี่บอกให้รู้ได้ว่าเขาทั้งเย็นชาทั้งเฉยเมยกับความรัก และถ้าหากเลือกได้เขาขออยู่กับเพื่อนจะมีความสุขมากกว่า ถ้าหากไม่มีใครเข้ามาในชีวิต ก็ขออยู่กับตัวเองจะได้ไม่ต้องเกรงใจใคร แบบที่สี่คือใจที่มีความมั่นคงกับความรัก เส้นใจที่เดินทางเป็นเส้นตรงดูเหมือนจะแข็งกร้าว แต่กลับเป็นใจของคนที่มีใจให้กับความรัก รู้จักทนุถนอม เอาใจใส่ให้ความสำคัญกับความรักเป็นคนหัวโบราณอยู่บ้าง และขี้อายอยู่ไม่น้อยถ้าพูดถึงความรัก และเขาหรือเธอคนนั้นมักเลือกได้คู่ดี และมักมีชีวิตครอบครัวที่แสนจะอบอุ่น แบบที่ห้าคือเส้นใจที่มีความยาวปานกลาง และมีส่วนปลายมาสิ้นสุดอยู่บนเนินเสา นี่เป็นหัวใจที่เอาแต่ใจ เพราะเขาไม่สนใจว่าคุณจะคิดอย่างไร พอเถียงกันทีไรจะต้องถกเถียงกันแบบเอาเป็นเอาตาย ผิดถูกไม่สนใจ แต่ฉันต้องเป็นฝ่ายชนะไว้ก่อน แบบที่หกแค่มองเห็นเส้นใจก็รู้ว่าใจโลเล เพราะเส้นใจในมือดูเหมือนคลื่นลมเหมือนสายน้ำที่ดูยังไงก็ไร้ทิศทาง เดี๋ยวชอบคนโน้น เดี๋ยวเปลี่ยนใจมาชอบคนนี้ เจ้าชู้หลายใจรักง่ายหน่ายเร็ว ไม่เคยจริงใจกับใครสักคน แบบที่เจ็ดเป็นใจที่ต้องพบกับคำว่าเสียใจ เพราะมีความรักทีไรจำต้องผิดหวังอยู่ร่ำไป เพราะเส้นของใจที่เสียรูปแบบส่วนปลายที่ควรจะเชิดขึ้นกลับดิ่งลงไปในทิศทางตรงกันข้าม รักครั้งแรกที่คิดว่าจะเป็นครั้งเดียวในชีวิต กลับทำให้ผิดหวังที่สุดในชีวิต อกหักรักคุด รักเขาข้างเดียว ทำไมถึงต้องเป็นเรา ช่วยบอกฉันที แบบที่แปดเป็นความรักที่ทุ่มเทให้กันจนหมดใจ เส้นใจที่มีสาขาอยู่บนเนินพฤหัสบอกให้เรารู้ได้ว่า เขายอมเสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อความรักส่วนปลายที่โน้มลงด้านล่างก็บอกว่าเขาทั้งซื่อสัตย์และบูชาความรักมากกว่าสิ่งใด แบบที่เก้าคือความรักที่ซื่อตรงต่อรัก เส้นใจที่มีความยาวและมีส่วนปลายโค้งขึ้นเล็กน้อย ที่อยู่ท่ามกลางเนินเสากับเนินพฤหัสนี้ เป็นของคนซื่อตรงทั้งกับตัวเองและความรัก เป็นใจที่กล้าแสดงความในใจออกมาว่าเขารักคุณมากแค่ไหน และคุณจะไม่ผิดหวังเลยหากว่าเราได้รักกัน แบบที่สิบเป็นเส้นใจของใจที่อ่อนแอ เส้นใจที่โค้งลง คือใจที่หวาดกลัว กลัวความเจ็บปวดที่เกิดจากความรัก กลัวถูกเขาทิ้ง กลัวเขาจะรักคนอื่นมากกว่าเรา จนกลายเป็นความอิจฉาริษยาไปในที่สุด แบบที่สิบเอ็ดเป็นเส้นใจที่มีความรัก แต่ความรักนั้นไม่ประสบความสำเร็จ เพราะเส้นทางของใจมันเต็มไปด้วยอุปสรรคขวากหนาม มีทั้งความโศกเศร้าเสียใจปะปนกันไป จึงต้องทำใจเก็บซ่อนความทุกข์เอาไว้ข้างใน ต้องฝืนยิ้มออกไปทั้งที่ใจกำลังเจ็บ แบบที่สิบสองคือความไม่แน่นอนของความรักที่มักเกิดกับตัวเอง เพราะใจขาดวิ่นมีบาดแผลทางใจที่ส่งผลเสียให้ใจไม่มั่นคง ต้องหมดความไว้เนื้อเชื่อใจกับใครต่อใครที่ยื่นความรักมาให้ ก็เพราะรักทีไรต้องเจ็บทุกที แล้วฉันจะมีความรักไปทำไม ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม